เอาไปคันเดียวหมดเลย
วันนี้พามาเที่ยวชมดูบรรยากาศครับภายในคูโบต้าฟาร์มนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี คูโบต้าฟาร์ม
คนใหญ่มันมาถ่ายรูปเนี่ยนะถ่ายรูปเลย คนใหญ่มันมา
นี่ไม่ว่าง
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปนะถ่ายรูป
เจ็ด
ถ่ายหรอ
นะครับ ก็จะมีน้ำเย็นนะครับที่อยู่ด้านหน้าของพี่ทุกท่านนะครับ แล้วก็มีร่มนะครับ เวลาเราลงแกลเลอรี่นะครับ ก็สามารถที่เอาร่ม
จะนั่งห้าเนาะมีแถวเดียวที่นั่งห้า
ไป บังร่มบังแดดได้นะครับ
มีคนถือโหมมา
แล้วก็ ไม้กั้นที่อยู่ด้านข้างของพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวช่วยรบกวนนะครับ ยกขึ้นมานะครับ เอามาไว้ตรงตำแหน่งล็อกให้หน่อยนะครับผม นะครับ เวลาลงนะครับ เวลาลงนะครับ เราก็ยกไม้ใกล้ไม้กั้นขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ผลักออกจากตำแหน่งล็อกแล้วก็วางลงด้านล่างนะครับผมอย่าเหวี่ยงไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเพื่อนหัวแตกนะครับ ตอนมาก็สภาพดีฮะตอนกลับมีหมอนกลับไปด้วยนะครับผม นอนหลับสบายเลยครับเย็นนี้ไป
อีกคนหนึ่งกับน้ำมาข้างหน้านะข้างไหนหรอ ยืนนี่พอเดียวเดี๋ยวเอา การของได้หรอจริงได้หรอ
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช้งานถูกแล้วนะครับผม ตอนลงแกลเลอรี่ก็อย่าลืมนะครับ
ครบแล้ว
ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นรถนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่กำลังจะพาไปเที่ยวชม โคฟาร์มคูโบต้าฟาร์ม
เดี๋ยวทิ้งไว้นี่คนนึงก็ได้นะ ช่วยมาช่วยอะไรปลูกไม้ปลูกมันให้ดีสักคน
ที่จริงเนี่ยคนอะไรครับบ้านบึงใช่ไหม
72อะเกษตรศาสตร์
คูโบต้าฟาร์มนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ใหญ่มากในที่ 400 ไร่
วันนี้เนาะคือบอกเองว่า ใช่มาได้ดิ
จะมีเจ้าหน้าที่ครับ
เรายังไม่เปลี่ยนป้ายออกนะครับ
เจ้าหน้าที่คอยแนะนำบนรถนะครับ
ครับผมยังไม่เปลี่ยนป้าย
พร้อมพาไปดู รอบๆฟาร์ม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ สถานีแรกนะครับโซนแรกก็จะเป็นโซนแปลงนานะครับ พี่ๆทุกคนที่อยู่บนรถล่างนี่มีใครปลูกทำนาข้าวไหมครับ มีเหมือนกันนะมีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยนะครับ ในการทำนาเนี่ยให้มันง่ายแล้วก็มันเร็วขึ้นนะครับ นะครับ ก็พี่ๆทุกท่านนี่คือมาจากศรีสะเกษทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
สุรินทร์
สุรินทร์ <laughs> สุรินทร์นะครับสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับผม <laughs> นะครับ ก็ขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อน้องแมนนะครับ เป็นพนักงานประจำที่คูโบต้าฟาร์มนะครับ มาจากขอนแก่นนะครับ เป็นคนอีสานเหมือนกัน นะครับ แต่ก็พูดอีสานได้นิดนึงนะครับ นอกนั้นก็จะไทยหมดเลย <laughs> ถ้าพูดไทยแล้วมันจะหลงเศร้านะครับพูดอีสานแล้วมันจะหลงเศร้าดิ นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่คูโบต้าฟาร์มทัวร์นะครับวันนี้ผมก็ขอเริ่มกิจกรรมเลยนะครับซึ่งคูโบต้าฟาร์มเนี่ยก็มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด220ไร่เลยนะครับแล้วก็มีเครื่องจักรนะครับมี เครื่องจักรที่จะเข้ามาใช้งานนะครับทดแทนแรงงานคนทำให้เกษตรกรพี่ๆเกษตรกรได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ นะครับ ก็ในส่วนของพื้นที่ดินในคูโบต้าฟาร์มเนี่ยเมื่อก่อนไม่สามารถที่ทำการเกษตรได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ดินทรายนะครับไม่มีสารอาหารใดๆเลยนะครับแล้วก็เวลาฝนตกมาเนี่ยมันชะน้ำที่ได้จากฝนเนี่ยมันชะล้างนะครับสารอาหารนะครับไปกับน้ำหมดเลยนะครับเวลาเราปลูกพืชเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่สวยไม่งามนะครับบ้านเราเรียกไม่งามนะครับเราก็มีการนะครับปรับปรุงดินนะครับ จัดการดินโดยการปลูกพืชบำรุงดินนะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับแล้วก็อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการน้ำใหม่นะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยปลูกพืชนะครับทำการเกษตรได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสถานีตรวจวัด Weather Station นะครับเมื่อกี้พี่ๆหลายท่านนะครับอาจจะเคยเห็นในห้องมาแล้วนะครับเป็นตัวอย่างนะครับการ เป็นสถานีตรวจวัดอากาศนะครับตัวจริงนะครับจะตั้งอยู่สนามหญ้าสีเขียวตัวนี้นะครับตัว Weather Station เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเขาจะเก็บข้อมูลปริมาณน้ำฝนนะครับทิศทางความเร็วลมนะครับความชื้นสัมผัสต่างๆเนี่ยอย่างปีนี้นะครับเขาเก็บอย่างปีที่แล้วนะครับเขาเก็บข้อมูลไว้แล้วนะครับปีนี้ผมจะปลูกข้าวโพดหวานนะครับ อย่างวันนี้ผมสามารถที่เข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังได้นะครับวันนี้ผมจะปลูก ผมเข้าไปดูว่าเอ๊ะวันนี้นะมันมีภัยธรรมชาตินะครับมาหรือเปล่านะครับอย่างเช่นฝนนะครับพายุต่างๆเวลาเราปลูกข้าวโพดไปนะครับก็จะช่วยป้องกันให้ข้าวโพดของเราเนี่ยไม่เน่านะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อพันธุ์ข้าวโพดมาปลูกใหม่ นะครับก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยปลูก พืชหรือว่าทำการเกษตรเนี่ยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำในคูโบต้าฟาร์มนะครับผม บ่อน้ำนะครับ2บ่อใหญ่ที่พี่ๆขับรถผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็คือบ่อน้ำหลักที่ใช้ในการปลูกพืชภายในคูโบต้าฟาร์มเลยนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าพื้นที่ผิวน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแถวบ้านเราเนี่ยเราจะปล่อยเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับแต่ในฟาร์มเราจะติดตั้งโซลาร์ฟาร์มเห็นไหมครับพื้นที่สีดำใหญ่ๆนั่นคือโซลาร์ฟาร์มนะครับที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็มีทั้งหมด126แผ่นนะครับก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากถึง51กิโลวัตต์ นะครับ ซึ่งข้อดีของเราออกหรือว่าเราจัดสรรพื้นที่บนผิวน้ำให้เกิดประโยชน์นะโดยการติดตั้งโซลาร์ฟาร์มเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีพื้นที่บนบกเนี่ยมีพื้นที่การทำการเกษตรที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาเราติดตั้งบริเวณผิวน้ำเนี่ยร่มเงาที่ได้จากโซลาร์ฟาร์มเนี่ย สัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะมาหลบร่มเงาจากแสงอาทิตย์ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ยังมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผักตบกลุ่มผักตบชวาเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับคุณพี่ในส่วนของกลุ่มผักตบชวาเนี่ยเขาจะดูดซับโลหะหนักในน้ำทำให้น้ำเนี่ยมันสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบหลักในการปลูกพืชนะครับ อย่างไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นข้าวเป็นมันเนี่ยเขาต้องการใช้น้ำนะครับ เข้าไปผลิตเป็นน้ำนมแป้งนะครับ เป็นน้ำตาลต่างๆนะครับ ถ้าน้ำสะอาดเราก็จะได้รับประทานผลผลิตที่สะอาดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็กังหันน้ำชัยพัฒนาตัวนี้จะทำหน้าที่บำบัดน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีนะครับ จะเห็นได้มากที่สุดในพื้นที่ที่มีน้ำเน่าเสียนะครับ ตัวนี้เขาจะเอาเข้าไปบำบัดน้ำ เสียให้กลายเป็นน้ำดี โดยการเติมออกซิเจนในระดับผิวน้ำนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือตัวเติมออกซิเจนในระดับความลึกมากกว่า 2 เมตรนะครับ เป็นการฉีดออกซิเจนนะครับ ดูดอากาศนะครับ ฉีดลงไปในน้ำนะครับ มากกว่า 2 เมตร ก็จะทำให้น้ำนะครับ มันมีออกซิเจนมากยิ่งขึ้น เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับสำหรับเกษตรกรท่านไหนเนี่ยมีการเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นอาชีพอยู่แล้วก็สามารถที่นำเอาอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไปใช้งานในพื้นที่ได้นะเป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสถานีนะครับ ก็คือเครื่องยนต์เล็กนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นก็คือรถไถเดินตามนะครับ ตัวนี้เป็นทั้ง เครื่องมือที่เตรียมดินนะครับ เตรียมดินก่อนการเพาะปลูกไถนาคาดนาได้หมดเลย แล้วก็ดูดน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เรานำมา จัดเป็นเครื่องดูดน้ำนะครับ แบบสองท่อพญานาคนะครับ ก็จะทำให้การผันน้ำของเกษตรกรได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มาถึงในส่วนของโซนแรกนะครับ เป็นโซนของ